สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ดิฉันนางสาวมลิสาสร้อยการ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง วันนี้มาทำหน้าที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโรงเรียนของเราค่ะ โรงเรียนหนองบัวพิทยาคมตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัว อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ประวัติความเป็นมาโรงเรียน โรงเรียนหนองบัวพิทยาคมเริ่มก่อตั้งขึ้นจากการเป็นสาขาโรงเรียนปางทองวิทยา โดยการนำของนายราวีฤทธิสิทธิ์ อาจารย์ใหญ่ของโรงเรียนปางทองวิทยา เปิดทำการสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีเนื้อที่ สามสิบสี่ ไร่ สาม งาน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสามสิบสี่ คน มีผู้บริหารสองท่านคือ นางบุษกรตะวัน ผู้อำนวยการสถานศึกษา
นายวิเศษ สมพงษ์พันธ์ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา
ข้าราชการครู สิบห้า คน พนักงานจ้างเหมาบริการการสอนจำนวน หนึ่ง คน และบุคลากรการศึกษาจำนวน หก คน มีห้องเรียนจำนวน สิบเอ็ด ห้องเรียน โดยแบ่งเป็น สอง ระดับคือ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม จำนวน ห้า ห้องเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก จำนวน หก ห้องเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนจัดการศึกษาตามมาตรฐาน เป็นเลิศด้านวิชาการและอาชีพ ก้าวทันเทคโนโลยี เป็นคนดีมีคุณธรรม อัตลักษณ์ นักเรียนรักการทำงาน มีทักษะอาชีพ เอกลักษณ์ ส่งเสริมโรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียง สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม มีอาคารเรียนทั้งหมด สี่ หลัง เพียงพอสำหรับการจัดการเรียนการสอน มีอาคารอเนกประสงค์หนึ่งหลัง ใช้สำหรับการจัดกิจกรรมต่างๆ รวมถึงมีห้องสมุดและห้องสื่อเทคโนโลยี ที่พร้อมสำหรับให้นักเรียนได้ค้นคว้าหาความรู้ มีน้ำดื่มและโรงอาหารที่สะอาดสำหรับบริการนักเรียน บริเวณโรงเรียนมีความร่มรื่น อาคารสถานที่ได้รับการดูแลเป็นอย่างดี พร้อมที่จะให้ครูและนักเรียนได้ใช้อย่างเหมาะสม กรรมการสถานศึกษา โดยมีนายนพวิทย์ควรขุนทดเป็นประธาน โรงเรียนของเราใช้การบริหารแบบ เอ็น บี พี Model เอ็น บี พี Model ขั้นที่ หนึ่ง N Necessity Understand Approach and Develop เข้าใจ เข้าถึง พัฒนาโดยธรรมชาติ ระดมทรัพยากร กำลังพล คณะทำงาน สร้างแรงบันดาลใจตามศาสตร์พระราชา ขั้นที่สอง B Best Practice and Assessment ดำเนินงานตามแนวทางปฏิบัติที่เป็นเลิศ ขั้นที่สาม P Publish ขยายผลเผยแพร่ต่อสาธารณะ ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียน หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง แหล่งเรียนรู้ โครงการ หนึ่ง ห้องเรียน หนึ่ง แหล่งเรียนรู้ เป็นแนวคิดที่ส่งเสริมการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่หลากหลายในห้องเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงความรู้และประสบการณ์ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ กิจกรรม หนึ่งห้องเรียน หนึ่งอาชีพ เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ด้านอาชีพ ตามความสนใจของตนเองในชั้นเรียน เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจนเกิดการชำนาญ และนำเสนอผลงานของตนเองได้ อาทิเช่น การทำกล้วยฉาบ การทำไข่เค็ม การทำข้าวเกรียบฟักทอง การทำขนมทองม้วน การทำสลัดโล การทำน้ำหวานน้ำสมุนไพร การทำพวงกุญแจ การทำขนมอบ การทำน้ำพริกกากหมู การทำแกะลายกระจก การทำเครื่องดื่มคาเฟ่ โรงเรียนดีใกล้บ้าน โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม มีความพร้อมสำหรับการจัดการเรียนการสอน มีสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น ทีวี สัญญาณอินเทอร์เน็ต มีไว้พร้อมสำหรับให้ครูและนักเรียนได้ใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีหน่วยงานภายนอกเข้ามาอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน และบุคลากรทางการศึกษาอยู่บ่อยครั้ง เช่น อบรมธรรมศึกษา อบรมสถานศึกษาปลอดภัย อบรมประกอบอาชีพจากวัสดุเหลือใช้ อบรมวัยรุ่นคงยุคใหม่ใส่ใจสุขภาพ ผลงานระดับสถานศึกษา ได้รับรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทอง ด้านโอกาสทางการศึกษา และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับโรงเรียนขนาดเล็กสอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ด้านหลักสูตรและการสอนระดับโรงเรียนขนาดเล็กสอง โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษาแบบอย่าง การจัดกิจกรรมการเรียนรู้และการบริหารจัดการ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาพอเพียง รางวัลโรงเรียนพอเพียงท้องถิ่น กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่น รางวัลโรงเรียนส่งเสริมคุณธรรม จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ได้รับการรับรองว่าโรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พอศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง พอศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลงานของผู้บริหาร นางบุษกรตะวัน ได้รับรางวัลดังนี้ โล่รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เพชรสามัญ รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น เนื่องในวันครู รางวัลเป็นผู้บริหารดีเด่นในการสนับสนุน และจัดการศึกษาในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้อย่างดีเยี่ยม สมาคมผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย นางบุษกรตะวัน ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติ โครงการครูดีศรีสกสค จังหวัดนครราชสีมา นายธีรศักดิ์ทองสา ได้รับรางวัลดังนี้ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียนสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย รางวัลครูดีเด่นเนื่องในวันครู ผลงานครู ครูวีรศักดิ์มาลศรี และครูกนิกาอินทจร ได้รับรางวัลครูผู้ฝึกสอน การประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ ระดับเหรียญทองในการแข่งขันทักษะทางวิชาการ ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ ยี่สิบ เก้า ครูยศวัฒน์เชื้อจันอัด ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเหรียญเงิน กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โครงการการนำเสนอผลงานทางวิชาการของบุคลากรทางการศึกษา ครูวีรศักดิ์มาลาศรี ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง โครงการการนำเสนอผลงานทางวิชาการของบุคลากรทางการศึกษา ครูศิรชัด ซึมกระโทก ครูผู้ฝึกซ้อมกิจกรรมเล่านิทานคุณธรรม มัธยมศึกษาปีที่สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ เจ็ดสิบ นางสาวสุวลักษณ์คูณขุนทศ รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี นางสาวณัฐพรแพงศรี รางวัลครูผู้สอนดีเด่น กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ รางวัลผู้ปฏิบัติหน้าที่ครูดีเด่น ด้านคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพดีเด่น นางสาวณัฐมนต์แสวงนอก รางวัลครูผู้ปฏิบัติงานดีเด่น การปฏิบัติงาน งานวัดและประเมินผล ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น นายหนูจวนชัยสงฆ์ รางวัลพนักงานจ้างดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ผลงานนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเหรียญทอง การประกวดแข่งขันสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ กีฬาเซปักตะกร้อรุ่นอายุ สิบแปด ปีชาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กีฬาเปตองรุ่นอายุ สิบสี่ ปีหญิง ประเภทบุคคลเดี่ยว รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภททีม สาม คน รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ตอบปัญหาวิทยาศาสตร์ม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง คณิตศิลป์ม.ต้น เหรียญทองแดง คณิตศิลป์ม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง โครงงานคณิตศาสตร์ม.ต้น รางวัลเหรียญเงิน ลงรายละเอียดและระบายสีในแผนที่ รางวัลเหรียญทอง คัดลายมือม.ต้น รางวัลเหรียญทองแดง คัดลายมือม.ปลาย รางวัลเหรียญทอง
เพื่อสร้างโอกาสในการเรียนรู้ให้กับเด็กนักเรียน แม้ว่าโรงเรียนหนองบัวพิทยาคมของเราจะมีสภาพบริบทที่ส่วนใหญ่แล้วผู้เรียนเป็นเด็กด้อยโอกาส มีฐานะยากจน อาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย แต่จุดเด่นของเด็กนักเรียนโรงเรียนเราก็คือ เป็นเด็กที่มีจิตอาสา มีทักษะในการทำงานช่วยเหลืองานกับผู้ปกครอง และก็มีคุณครูที่เข้าใจความรู้ความสามารถ ความแตกต่างของผู้เรียน ออกแบบกิจกรรมที่เน้นสู่การปฏิบัติ สามารถเข้าร่วมแข่งขันกิจกรรมประดิษฐ์เศษวัสดุสิ่งของเหลือใช้ ได้รับรางวัลทั้งในระดับจังหวัด ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และระดับประเทศเป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นแนวทางที่ให้ผู้บริหารครูบุคลากร ตลอดจนผู้ปกครอง ร่วมคิดแนวทางในการพัฒนาให้ผู้เรียนของเรามีทักษะอาชีพ พัฒนาหลักสูตรความเป็นเลิศด้านอาชีพร่วมกัน เพื่อส่งเสริม ความรู้ความสามารถให้ผู้เรียนของเรามีทักษะอาชีพนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงดูตนเองได้ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ตลอดจนสังคมได้อย่างมั่งคั่งแล้วก็ยั่งยืนต่อไป
โรงเรียนหนองบัวพิทยาคม ดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบโรงเรียนลักษณะพิเศษ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน เจ็ด รายวิชา รายวิชา ประดิษฐ์ศิลป์เจ็ด ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการแกะลายกระจกให้เกิดลวดลายที่สวยงาม รายวิชาอาหารสร้างอาชีพ สาม เบเกอรี่ การจัดการเรียนการสอนทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับขั้นตอนการทำเบเกอรี่ และสามารถนำความรู้ไปต่อยอดในการหารายได้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน วิชาอาหารสร้างอาชีพคาเฟ่ จุดประสงค์ในการเรียนการสอน หนึ่ง นักเรียนเกิดการเรียนรู้ทักษะการทำน้ำชง สอง นักเรียนเกิดทักษะการแก้ปัญหาในการเรียนการสอน สาม สามารถนำความรู้ที่ได้ไปประกอบอาชีพได้ รายวิชาประดิษฐ์ศิลป์สาม การจัดดอกไม้ การจัดการเรียนการสอนทำให้ผู้เรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ ได้ฝึกสมาธิ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และได้มีทักษะการจัดดอกไม้ในรูปแบบต่างๆ เพื่อนำไปเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพในอนาคตได้ รายวิชา ประดิษฐ์ศิลป์หนึ่ง นักเรียนนำความรู้ด้านศิลปะ มาประยุกต์สร้างสรรค์ เป็นชิ้นงานประดิษฐ์ที่หลากหลายสวยงาม พร้อมนำออกจำหน่าย รายวิชา ประดิษฐ์ศิลป์สี่ ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของไม้ไผ่ ตอกไม้ไผ่ ผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ และการรักษาชิ้นงานจากไม้ไผ่ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อเป็นแนวทางในการสร้างอาชีพให้กับนักเรียน สอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้เสริม สาม เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สี่ เพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้โดยการพึ่งพาตนเอง รายวิชาอาหารสร้างอาชีพ หนึ่ง นักเรียนได้ฝึกทำอาหาร โดยใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น เพื่อเป็นทางเลือกอาชีพด้านอาหารในอนาคต